ที่ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ แห่งนี้นะคะก็ถูกใช้เป็นสถานที่สำหรับเป็นที่พักพิงชั่วคราวของเหยื่อจากขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์และก็เหยื่อสแกมเมอร์นะคะที่ถูกได้รับการช่วยเหลือมาเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในชุด สองร้อยหกสิบ คน และก็เข้าสู่ขั้นตอนกลไก เอ็น อาร์ เอ็ม เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรอง วันนี้เนี่ยขั้นตอนการคัดกรองเสร็จสิ้นทั้งหมดแล้วนะคะก็ทำให้สถานทูตปลายทางในประเทศนั้นๆนั้นได้ทยอยกันเดินทางเข้ามารับตัวเหยื่อเพื่อกลับประเทศแล้วนะคะ อย่างเมื่อเช้าก็มีทั้งศรีลังกาแล้วก็อินเดียที่เดินทางมารับเหยื่อจากประเทศของตัวเองกลับบ้านด้วยนะคะ ซึ่งเหยื่อเนี่ยเขาก็ดีใจที่วันนี้เขาได้กลับบ้าน แล้วก็ทางการศรีลังกาเองนะคะ ก็ยังบอกด้วยว่าอยากขอบคุณทางการไทยที่ให้การช่วยเหลือ และก็มองว่ายังมีเหยื่อที่เป็นชาวศรีลังกาอีกหลายคนอยู่ในฝั่งเมียวดี ก็อยากจะให้ทางการไทยนั้นช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ สถานทูตจากประเทศศรีลังกาก็เป็นหนึ่งในสถานทูตที่เดินทางมารับตัวเหยื่อกลับประเทศนะคะ โดยผู้ช่วยเลขานุการสถานทูตศรีลังกาได้นำรถมารับเหยื่อจากขบวนการค้ามนุษย์หรือเหยื่อชาวต่างชาติที่ถูกหลอกไปเป็นสแกมเมอร์ที่เมืองเมวดีประเทศเมียนมา และก็ได้รับการช่วยเหลือกลับมาเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ในจำนวน สองร้อยหกสิบ คนเนี่ยนะคะ ก็เป็นชาวศรีลังกาหนึ่งคน หลังเสร็จสิ้นกระบวนการคัดกรองเหยื่อตามกลไกส่งต่อระดับชาติหรือ เอ็น อาร์ เอ็ม ซึ่งเหยื่อที่ได้กลับบ้านในวันนี้ของชาวศรีลังกาเนี่ยนะคะ เขามีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแล้วก็แฮปปี้มีความสุขมากที่เขาได้กลับบ้าน เขายังได้กอดลากับเพื่อนๆที่เป็นเหยื่อสแกมเมอร์จากชาติอื่นๆด้วยกันด้วย เพราะว่าต้องเผชิญชะตากรรมแล้วก็มาพักคอยกันอยู่ที่นี่ ที่ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมทบสามหนึ่งศูนย์แห่งนี้นะคะ เพื่อที่จะรอสถานทูตของตัวเองเนี่ยมารอรับตัวพวกเขากลับไปเราได้พูดคุยกับนายอัญจนะผู้ช่วยเลขานุการสถานทูตศรีลังกา เขาบอกด้วยนะคะว่าขั้นตอนที่ทำให้เขาได้มารับตัวเหยื่อกลับประเทศ คือทางฝั่งเมียนมาติดต่อไปยังสถานทูตศรีลังกาในเมียนมา ว่าจะมีการข้ามฝั่งมาที่ประเทศไทย แล้วก็ไทยจะรับทำการช่วยเหลือในการคัดกรอง แล้วก็มาอยู่ที่ศูนย์พักคอยแห่งนี้โดยเหยื่อชาวศรีลังการายนี้นะคะ โดนหลอกไปจากการที่มีการประกาศสมัครงานในเมืองไทย พอเข้ามาเมืองไทยด้วยวีซ่านักท่องเที่ยว และพอมาถึงเนี่ยก็มีคนพาไปที่ด่านพรมแดนแม่สอด แล้วก็ข้ามไปที่ฝั่งเมียนมา ซึ่งเหยื่อชาวศรีลังกานั้นเข้ามาที่เมืองไทยตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วนะคะ แล้วก็อยู่ที่ เมืองเมวดีมาทั้งหมด ห้า เดือนที่ถูกหลอกไปเป็นสแกมเมอร์ ผู้ช่วยเลขานุการสถานทูตศรีลังกาเนี่ยยอมรับด้วยว่าเหยื่อนั้นโดนทำร้ายร่างกาย เพราะว่าการทำงานนั้นจะต้องมีเป้า ถ้าทำไม่ได้ตามเป้าก็จะถูกทำร้าย และก็บอกอีกด้วยนะคะว่าวันนี้ที่ได้รับการช่วยเหลือจากทางการไทยนั้นความรู้สึกของเหยื่อดีใจมากที่ได้กลับบ้านนะคะ ส่วนตัวก็ยินดีด้วยที่ทางรัฐบาลไทยนั้นช่วยเหลือรัฐบาลศรีลังกา ก็อยากจะขอบคุณรัฐบาลไทยที่ทำการช่วยเหลือเหยื่อคนนี้ให้ได้กลับประเทศ แต่เหยื่อศรีลังกายังมีอีก สิบเจ็ด คนที่ฝั่งเมียนมา ก็อยากจะขอให้รัฐบาลไทยนั้นช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องค่ะ
Uh, yeah, actually, that uh, the this guy that he came to Thailand, but uh, then he came to Thailand with the tourist visa. Then they took him from to the border, across the border to Myanmar.
Uh, they said that how how long that he stay there.
Five months. He is no, no.
If you don't know, you don't need to say.
He's uh, work at the scamming center.
เขาเคยโดนทำร้ายร่างกายหรือโดนทารุณยังไงไหมคะ
Yes,
อืม ใช่
because he if he cannot uh, fill the target, then it will be punished.
วันนี้เขาได้รับการช่วยเหลือแล้วจากทางการไทยที่เป็นคนช่วยประสานงานต่างๆด้วยเนี่ยความรู้สึกเขาที่ได้กลับบ้านวันนี้
No, no.
Go back to
Actually, he's um, he's very happy about the rescuing him, and we also have very happy. We, we, we would like to appreciate Thai government's great support to rescue him, and also there are another seventeen Sri Lankans stranded in Myanmar. We hope that Thai government will help us to rescue them also.
ขณะที่นายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะคะ วันนี้ก็ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการดูแลความเป็นอยู่ของหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารแห่งนี้นะคะ ที่มีเหยื่อจากกระบวนการสแกมเมอร์นั้นอยู่ที่นี่ด้วย โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดตากเนี่ยบอกว่าการคัดกรองเหยื่อสแกมเมอร์ชาวต่างชาติในกลุ่ม สองร้อยหกสิบ คน ที่รับมาจากบริเวณบ้านช่องแคบกระบวนการนั้นเสร็จสิ้นแล้วนะคะ โดยหลังจากนี้จะรอกระบวนการประสานสถานทูตให้มารับตัว โดยผลการคัดกรองเนี่ยมีผู้เสียหายที่เป็นเหยื่อจากการค้ามนุษย์ สองร้อยห้าสิบแปด คน ส่วนอีกสองคนนั้นนะคะก็ตอนนี้ได้ส่งให้ตำรวจทำการสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อไปแล้วนะคะ และตอนนี้ก็เริ่มมีสถานทูตมาเดินทางมารับกลับไปตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่เพียงแค่ประมาณ สองร้อยสามสิบหก คนเท่านั้นนะคะ ที่รอการมารับกลับก็คาดว่าภายในสัปดาห์นี้จะสามารถส่งสถานทูตได้ทั้งหมดค่ะ
การคัดกรองนะครับในกลุ่ม สองร้อยหกสิบ คนนะครับที่ที่เรารับส่งมาบริเวณบ้านช่องแคบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็กระบวนการ เอ็น อาร์ เอ็ม นะครับของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับวันนี้ก็เลยมาพบปะเพราะว่า รอกระบวนการที่กระทรวงต่างประเทศนะครับได้ประสานสถานทูตนะครับแต่ละแห่งเนี่ยให้มารับตัวก็เรียนว่าผลผลการคัดกรองนะครับในสองร้อยหกสิบคนที่ที่รับมาเนี่ย นะครับสองร้อย ห้าสิบแปดคนเนี่ย นะครับบ่งชี้ได้ว่าเป็นผู้เสียหายตามพรบการกระทำเรื่องค้ามนุษย์ ส่วนอีกสองรายเนี่ย ก็ส่งตำรวจให้ทำการสอบสวนต่อไปครับแล้วก็ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่วันอาทิตย์อย่างที่เรียนให้ทราบว่า สถานทูตบราซิลมารับไปแล้วสองท่านนะครับจนถึงวันนี้เนี่ยก็รับไปแล้วนะครับยี่สิบสี่อินโดนะครับบังกลาเทศ ปากีสถานแล้วก็อยู่ระหว่างการประสานงาน อีกสองร้อยสามสิบหกคนครับ
สำหรับขั้นตอนของการมารับตัวเหยื่อกลับประเทศที่บริเวณหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารแห่งนี้นั้นนะคะ ทางสถานทูตก็จะต้องนำเอกสารมาเพื่อที่จะขอรับตัวเหยื่อกลับประเทศ แล้วทางจังหวัดตากก็จะออกหนังสือส่งตัวคืนให้กับสถานทูตเพื่อนำไปใช้ในการเดินทาง และก็แสดงหนังสือว่าเป็นผู้เสียหายจากขบวนการค้ามนุษย์นะคะ โดยขั้นตอนการออกหนังสือ ออกนอกประเทศต่างๆนั้นนะคะ ก็จะต้องผ่านขั้นตอนตม.ตามปกติ แต่ว่าจะมีหนังสือตัวนี้เนี่ยแนบไปด้วยค่ะ ขณะเดียวกันวันนี้นะคะก็มีความคืบหน้าเพิ่มเติมด้วยในเรื่องของการเตรียมความพร้อมสถานที่ในการรับเหยื่อจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์รอบใหม่ที่จะถูกส่งมาที่ประเทศไทย โดยทางการไทยได้มีการเตรียมสถานที่อย่างที่ได้รายงานไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะว่าก็คือสถานที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองจะใช้เป็นสถานที่รองรับเหยื่อ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดตากเนี่ยบอกด้วยนะคะว่าที่ประชุมสมชได้เห็นชอบในแนวทางของคณะกรรมการ ที บี ซี ไทยเมียนมา โดยหลังจากนี้เนี่ยก็จะรอเพียงแค่สถานทูตแต่ละประเทศพร้อม แล้วก็จะประสานงานมาที่ประเทศไทย จากนั้นทางการไทยก็จะประสานมาที่ ที บี ซี นะคะ เพื่อที่จะให้ส่งเหยื่อ เดินทางเข้ามาที่ประเทศไทย แล้วทางการไทยก็จะทำการคัดกรองตามขั้นตอน แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยขั้นตอนจะต้องเสร็จสิ้นกระบวนการที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองเท่านั้น โดยในรอบนี้นั้นจะไม่ได้มีศูนย์พักพิงเหมือนกับเหยื่อชุด สองร้อยหกสิบ คนค่ะ
เมื่อสักครู่ก็มีการประชุมโดยสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมชเมื่อวานก็ได้มีการสรุปแนวทางกันนะครับว่าเราจะใช้สะพานมิตรภาพแห่งที่สองนะครับถ้า พร้อมในเรื่องของสถานทูตที่จะมารับทางสมชก็จะแจ้งมาจังหวัดให้เปิดเปิดการรับได้ก็จะประสานสองฝั่งโดยระบบของ ที บี ซี ครับ กรณีที่ตอนนี้นะครับก็เรียนว่าตามข้อตกลงนะครับตามข้อตกลงในแนวทางปฏิบัติเราคิดว่า ควรจะ จบสิ้นกระบวนการที่สะพานมิตรภาพแห่งที่สองครับ เพราะว่า ที บี ซี คุยกันไงฮะคุณ ที บี ซี คุยกันอย่างเช่นว่าถ้าสถานทูตไหนพร้อมมารับเนี่ย ที บี ซี ฝ่ายไทยก็จะแจ้งไปทางทางทางเฉพาะกิจรัฐธรรมนูญของเราก็จะแจ้งไปทาง ฝั่งเมียวดีนะครับว่าให้คัดกรองมาตามบอกเอกสารพร้อมเพราะฉะนั้นกระบวนการก็จะโฟขึ้นครับครับ การคัดกรอง
ซึ่งวันนี้เองทางคณะผู้ว่านะคะรวมไปถึงทางพม.จังหวัดและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ไปตรวจดูสถานที่ที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองด้วยนะคะเพื่อที่จะดูในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของสถานที่ด้วยเพราะตอนนี้ก็มีรายงานว่าชุดแรกที่น่าจะส่งเข้ามาที่ทางการไทยได้นั้นน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ค่ะส่วนที่บริเวณจุดนี้สำหรับชุดเหยื่อสแกมเมอร์สองร้อยหกสิบคนช่วงบ่ายวันนี้ก็จะมีสถานทูตทั้งไต้หวันแล้วก็ฟิลิปปินส์นะคะจะเดินทางมารับเหยื่อที่นี่กลับประเทศเพิ่มเติมด้วยค่ะ